วันนี้สองเราเล่าเรื่องจะพาทุกคนไปขี่รถเล่นนะครับ หากินส้มตำอร่อยๆนะครับผม ร้านส้มตำอร่อยๆของน้องชายนะครับ โอเค สวัสดีครับทุกคน ตอนนี้อยู่กับสองเราเล่าเรื่องนะครับ วันนี้สองเราเล่าเรื่องจะพาทุกคนไปขี่รถเล่นนะครับผม เราจะพาทุกคนไปหากินส้มตำอร่อยๆนะ วันนี้เป็นทริปง่ายๆครับผม น้องชายเปิดร้านส้มตำใหม่นะครับ ก็เลยจะไปช่วยอุดหนุนหน่อยนะครับผม ร้านอยู่แถวสารินซิตี้ เดินทางไปกับ ADV350 นะครับ หลังจากที่ไม่ได้ขี่รถมานานนะ น่าจะเป็นเดือนนะครับ เส้นทางของเรานะครับ มุ่งหน้าสมุทรสาครนะ เข้าตัวเมืองสมุทรสาครนะครับ ไม่รู้ว่าคนจะเยอะหรือเปล่านะครับผม นี่นะครับ มุ่งหน้าเข้าสมุทรสาครนะ ไปกับ ADV350 นะครับ วันนี้รถไม่ค่อยเยอะนะครับ เป็นวันอาทิตย์นะ เลี้ยวซ้ายข้างหน้าตรงนี้นะครับ เมื่อเลี้ยวซ้ายมานะครับ จะเจออีกหนึ่งไฟแดงนะครับ ซ้ายมือก็จะเป็นโรงพยาบาลสมุทรสาครนะครับผม ถ้าตรงไปเป็นเอกชัยนะครับ แต่เราจะเลี้ยวขวานะ จะวิ่งเส้นวัดเจดนะครับ เลี้ยวขวาตรงนี้ครับ ขึ้นสะพานข้างหน้านะครับ แต่ต้องรอสัญญาณไฟแดงนะครับผมลอดช่องวัดเจดนะครับผม อร่อยมากนะครับ เราจะมุ่งหน้าสารินซิตี้นะครับผม นี่ครับ วัดเจษฎารามนะครับ แล้วก็เลี้ยวขวาตรงนี้นะครับ ขวาแล้วก็ซ้ายนะ มุ่งหน้าสารินซิตี้ครับผม ขี่ตรงไปเรื่อยๆนะครับแต่ว่าผมยังไม่รู้นะว่าร้านส้มตำเนี่ยตั้งอยู่ตรงไหนนะ เดี๋ยวไปดูกันหน้างานครับ ร้านส้มตำอร่อยๆนะครับผม ตอนนี้ก็เที่ยงจะเที่ยงครึ่งแล้วรู้สึกหิวแล้วครับ ไม่รู้ว่าคนจะเยอะหรือเปล่า นี่ ADV350 ขึ้นคอสะพานเป็นไงครับ โอเค ถือว่ายังนิ่งดีครับผม ก็ถือว่าทริปนี้เป็นขี่รถเล่นนะครับ พาทุกคนขี่รถเล่นนะ หากินส้มตำอร่อยๆนะครับผม ร้านส้มตำอร่อยๆของน้องชายนะครับแม่ยายของน้องชายมาเปิดนะครับ อยู่แถวสารินซิตี้นะ รถก็ไม่เยอะครับเส้นนี้วิ่งง่ายนะ นี่ครับเส้นนี้ก็สามารถวิ่งไปพันท้ายนรสิงห์ได้นะครับระยะทาง13 กิโลเมตรนะครับ ร้านนี้หรือเปล่า เลยแล้วเหรอ ผมขี่รถเลยนะครับ เดี๋ยวขอย้อนกลับไปหน่อยนะครับ เจอแล้วครับนี่ครับร้านส้มตำนะเดี๋ยวเราหาที่จอดรถกัน ถึงแล้วนะครับ
กุ้งสดให้ลูกค้าก่อนเลย
นี่นะครับคอหมูย่าง เพชรน้ำตกเนาะนี่นะครับน้ำตก สูตรเด็ดของทางร้านนะครับ
อันนี้น้ำตกค่ะ น้ำตกแสนอร่อย
ตก เสร็จแล้วนะครับนี่น้ำตกนะครับได้เยอะมาก อร่อยไหม อร่อยไหม นะครับ คำโตๆ อร่อยมากครับ ไก่ไม้ใหญ่มาก โอเคทุกคนตอนนี้เรา กินส้มตำร้านอร่อยเรียบร้อยนะครับตอนนี้เราจะพาทุกคนไปศาลพันท้ายนรสิงห์นะครับ พระราม2ตรงไปนะครับผม สามารถวิ่งทะลุออกเส้นพระราม2ได้ ศาลพันท้ายนะครับเลี้ยวขวาตรงนี้นะครับผมเข้ามาเส้นนี้นะ ศาลพันท้ายนรสิงห์อีก1 กิโลเมตรนะครับ บ่าย 2:30นะครับผม แดดก็ร้อนนิดๆ ศาลพันท้ายนรสิงห์ครับซ้ายมือถ้าขวามือจะไปสมุทรสาครนะแล้วก็จุดชมวิวปลาโลมานะครับ เดี๋ยวเราไปหาที่จอดรถกันครับ นี่นะครับถึงแล้วนะครับ วัดพันท้ายนรสิงห์นะครับผม เราหาที่จอดรถมอเตอร์ไซค์กันครับ น่าจะตรงนี้ไหม เดี๋ยวเอาที่จอดแบบที่ใกล้ๆนะ จะได้ไม่ต้องเดินไกลครับ นานแล้วนะครับที่ไม่ได้มา ไม่รู้ว่าเขาจอดตรงไหนกัน ถึงแล้วครับ โอเคทุกคนตอนนี้เราพาทุกคนมาที่ศาลพันท้ายนรสิงห์นะครับ ตอนนี้ก็เวลาบ่าย 3 โมงแล้วนะครับ ขอตัวกลับบ้านก่อนนะครับ ช่วยติดตามเราสองคนด้วยนะครับ โอเคสองเราเล่าเรื่องนะครับผม
งวดวันที่ 1เราจะมีโชคหรือเปล่า
โอเค วันนี้เรามาขอเลขเด็ดด้วยนะครับ ที่ ศาลพันท้ายนรสิงห์นะครับผม โอเค วันนี้น่าจะต้องขอตัวลาไปแล้ว โอเค บ๊ายบาย สวัสดีครับ